แล้วก็เดี๋ยวจะให้
ทำบัญชีม้า
คุยทำบัญชีม้าให้ด้วยสองเล่ม โอ้ยเนาะ ไอ้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ากรุงเทพเดี๋ยวไปเดี๋ยวคุยกัน
ช่วยเป่าปี
แล้วก็เป่าปี่ใส่กัน อันนี้
ยกล้อ
หลังสงกรานต์อ่ะ เดี๋ยวไปขับมอเตอร์ไซค์ยกล้อ ไม่รู้เรื่อง แต่ไอ้นี่อ้ายมึงเอ้ยกูไม่อยากจะพูดเลย ตอนแรกอะโทรตามมันตั้งแต่เช้า แล้วมันก็เพิ่งกลับจากใต้มาถึงมาถึงเทสตอนตีหนึ่งโทรตามให้มันมา
ไปทำอะไรอ่ะ
ให้มันไปดูดมาด้วยกันโอ้ย
พี่เอ๋พูดจริงเหรอเนี่ย
เอามาเอามาออกจากหัวก่อนตอนเนี้ย จะให้มันมานี่แล้วก็มาไปหาผัวตำรวจไงแม่เผื่อได้เงิน
หาผัวตำรวจ
เออที่บอกว่าจะให้มา
เป็นช่างเป็นช่างกล้อง
พอดี พอดีมันมัน
ชวนตีไก่
มันไปชวนตีไก่ไงเลยไม่ได้ไป เหี้ย เหี้ย ตาอย่างงี้ เดี๋ยวว่าหลังวันที่หลังหลังสงกรานต์แม่กินแตงให้กินเนี้ย
แตงแตง
แม่ก็เอากับเขาเนาะ หลังสงกรานต์หลังสงกรานต์เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวคุยกับเป็นหนึ่งด้วย
ชวนไปดับเพลิง
จะชวนมันไปดับเพลิงไงไฟไหม้ ก็เลยจะมามาให้ชวนมันเนี่ยเอออย่าพูดมากมึงเบาๆ
อย่าพูดมากดิ ไม่เชื่อถามพ่อพี่
ไม่เชื่อถามพ่อกูดิพ่อกูออกมาเนี่ย